สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเลือกซื้อรถดีๆ ผ่านช่องทางของเราครับ วันนี้ rare item ครับ รถสภาพดีสวยใส สีแดงสุดๆ จี๊ดจ๊าดนะครับ วิ่งเพียงแค่ เก้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้ที่สุดของที่สุด BMW สามสองแปด i Sport สองจุดศูนย์ Twin Turbo ปี สองพันสิบสาม ราคาที่สุดของที่สุดไปเช็คดูเลยครับ คันนี้ให้กับทุกๆท่านสมาชิก เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับ โอ้โห คุณได้รถไมล์ เก้าหมื่นสองพัน ครับ สีแดงสวยใสนะครับผม รถคันนี้ต้องบอกเป็นรถที่ rare item สุดๆ ปี สิบสาม นะฮะ ในตลาดเขาขายกันอยู่ เก้า กว่าๆนะครับผม บางรุ่นบาง gen ก็ล้านต้นๆนะ วันนี้เอามาฝากกันสำหรับคนมีงบประมาณ เจ็ดแสน ปลายครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้ครับ รถคันนี้ไมล์น้อยเหมือนที่บอกครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ภายนอกนี่สวยใสอยู่แล้วครับ แดงสดมากๆเลยนะ ดูหรูหรามีสปอร์ตมีสไตล์ครับ แต่ภายในสวยยิ่งกว่าครับ ภายในนี้ออกแนวสีดำเลยนะ ให้เน้นในเรื่องของความสปอร์ตนะครับ BMW นะครับมันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ เพราะว่าการออกแบบการดีไซน์เขาให้รู้สึกว่านั่งแล้วเนี่ยพอดิบพอดี รู้สึกโล่ง รู้สึกสบาย รู้สึกมีความชัดเจน ความปลอดภัยในฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ประกอบในส่วนของรถเนี่ยถือว่างานประกอบนั้นของเขามาอันดับหนึ่งครับ Push Start มีให้ครับ ระบบกันเลนต่างๆ กล้องรอบคันมีให้ทุกๆอย่างจบที่คันนี้เลยนะไม่มีอีกแล้วครับ ราคานี้ เจ็ดแสน ปลายครับ เพื่อนๆสมาชิกลองพิจารณาดูครับ โอ้โห ได้ BMW สีแดง คือเป็นสีพิเศษนะ สีสวยเลยครับ ขับไปไหนเนี่ย คือว้าวครับ และคุณเป็นตัว M Sport ด้วยนะ เพื่อนๆสมาชิก สวยจริงครับ ใครที่มองหารถยุโรปอยู่นะครับ และอยากจะผ่อนสบายๆ หมื่นต้นๆอะไรแบบนี้ คันนี้ครับตอบโจทย์ครับ รีบมาเลยนะครับ รถจอดอยู่เกษตรนวมินทร์นะครับ เดี๋ยวเฮียเข้าใจดีครับ พูดคุยราคากันนะ เงินสดก็มาได้เลย จัดไฟแนนซ์ก็ยินดีครับ เดี๋ยวให้ข้อมูล แล้วก็มายื่นเอกสารครับ ง่ายๆ ต่างจังหวัดชอบก็โอนจองได้เลยนะครับ คันนี้สวยจริงนะครับ กับ BMW สามสองแปด i Sport สองจุดศูนย์ Twin Turbo ปี สองพันสิบสาม ครับ ได้ตัวเทอร์โบสุดขนาดนี้แล้ว ความแรงความสปอร์ต ความเท่ rare item ไมล์น้อยครบที่คันนี้ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ